ขอเจริญพรญาติโยม ทุกๆคนจากกลุ่มนาท่า เอส โอ เอส พระกัลยาโณ ส่งวิดีโอมาจากในป่า ที่วัดพุทธโพธิวัน เมลเบิร์น ออสเตรเลีย วันนี้ ใกล้จะถึงวันสิ้นปี ช่วงนี้มีเมฆ ฝนเข้ามาแต่อากาศก็ โอเค อุณหภูมิก็ไม่สูงแต่ไม่ต่ำ ก็พอดีพอดี ช่วงนี้ก็มีญาติโยมกลุ่มปฏิบัติธรรมมาอยู่วัด ประมาณหกสิบห้าคน พระเณรประมาณยี่สิบรูป ปฏิบัติธรรมด้วยกัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับญาติโยมกลุ่มนาทะด้วย ให้เราตั้งใจทำความดีปฏิบัติธรรมช่วงนี้ ต้อนรับปีใหม่ เพราะว่าปีใหม่นี้จะเป็นปีที่เรามีความสุขความเจริญเพราะการกระทำของเรา ถ้าเราทำดีพูดดีคิดดี ตามแนว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะเป็นเหตุให้ ชีวิตของเรามีความเจริญรุ่งเรือง แต่อยู่ที่เราเนาะ ปีเก่านี้ถ้าเราได้ทำความดีเราก็ต้อง รับทราบและก็อนุโมทนาส่วนสิ่งที่เราอาจจะยังปก บกพร่องอยู่ยังไม่ดีเท่าที่ควร เราก็ให้ รับรู้และก็พยายามแก้ไข แล้วก็ตั้งใจปีใหม่นี้เราจะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น ส่วนการเสียสละช่วยสังคมอาจารย์ก็ขออนุโมทนาทุกคน ทีนี้เราก็ทำบ้างโดยการแจกของแก่ชาวบ้านที่ลำบากลำบากช่วงนี้ แต่ส่วนใหญ่เราก็เน้นการปฏิบัติภาวนา ให้ทุกคนเจริญจิตภาวนาเพื่อจิตจะได้ สัมผัสกับความสงบแล้วก็เกิดปัญญารู้ว่า สรรพสิ่งทั้งหลายก็อนิจจังทุกขังอนัตตา ท้ายสุดนี้ก็ขอให้ทุกคน ได้ พบความสำเร็จในปีใหม่แล้วก็เจริญด้วยอายุ คือมีอายุยืนวรรณะคือมีจิตใจผ่องใสมีออร่าดี สุขะมีความสุขกายสุขใจและพละ ก็ขอให้มี สุขภาพแข็งแรงมีพลังจะได้ทำความดีต่อไป ท้ายสุดนี้ จะขอให้ทุกคนได้เจริญในธรรมแคล้วคลาดปลอดภัย โอกาสหน้าจะพบกันที่เมืองไทยเดือนหน้าเดือนมกราอาจารย์จะเดินทางไป ที่เมืองไทยถ้าไม่ติดขัดอะไร ขอเจริญพร